ได้นะครับกีดาวอนจับเกิดจะยาวแต่งเข้าในเสร็จทางจักรกริช พาละพลหมุนเทิร์นหนีมาได้ครับจักรกริชพาหนีขึ้นบ้างจะพยายามตัดจักรกฤษแตะอ้อมตรงนี้แล้วสุดท้ายมีเสียงนกหวีดมาด้วยครับ
กีดาวอนมาได้นะครับจักริด
อะไรครับจตุรพัฒน์เปิดเข้ามามงสกัดดีต่อเข้าขวาดึงดึงซ้ายต้องยิงปั่นเรียบร้อยโอ้โหสุดๆไปเลยครับ สองศูนย์ โดยจักรกริช พาละพลนิ่งมากๆครับ
สมควรนะครับสกัดไม่ดีแล้วสกิดมานิดนึงนะครับธีรศักดิ์ แล้วดูครับโอ้โหไม่เลือกจริงจังหวะแรกคึงเข้าซ้ายมีเข้าซ้ายแล้วก็แทกตรงนี้เนี่ยกลายว่าทางสรศักดิ์เองก็ไปไม่ถึงด้วยครับโอ้ทำได้ดีกว่านะครับจังหวะนี้เรา ดูครับโอ้โห
ตรงกลาง อ่านดักได้สวยเลยครับอิรฟานบอลเข้าทางจักรกริช จักรกริชดึงหลบโอ้โหกล้าเล่นนะครับจังหวะนี้ยังไปได้ต่อด้วยจักรกริช สายไปสายมา จะแตะลอดขาตรงนี้แล้วสุดท้าย ดีดออกมาให้ธนวัฒน์ เล่นกับทางจักรกริช หมุนหนีกลับมาบอลยังไล่เส้นโอ้โหชิงจังหวะได้ก่อนแล้วสุดท้ายนี่เข้าฟาวหนักเลยครับ
โอ้โหช็อตนี้ถือว่าทำสวยเลยนะครับ ต้องเตะขาดไปเลยครับทางซีดีพรหมสวรรค์นะครับทำฟาวล์สายทางจักริด รูปร่างดีด้วยครับจังหวะยกมาตรงนี้นะครับ พามาหนึ่งแล้วยังไวตามมาตรงนี้เนี่ยโอ้โห เตะล่างตรงนี้เนี่ย ถึงจะอยู่ครับ